สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มีกับเกม Genshin Impact อยู่กับผมคนเดิมนะครับไอหล่อลี่นะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการหา Mora ในเกมนะ Mora ในเกมเองนะ คือตอนที่ผม stream อยู่ มีคนบอกว่า โอ้โห พี่ Mora พี่เยอะมาก 4 ล้าน คือน้องเขาก็แบบเห็นว่ามันเยอะแต่สำหรับผมมันน้อยมากนะมันน้อยจริง 4 ล้าน 4 ล้านใช้แป๊บเดียวเองก็หมดแล้ว มันน้อยจริงๆนะ เราก็เลยจะมาทำวิธีการหา Mora ในเกมนี้นะครับผม ผมได้สรุปมาอยู่ 11 วิธีนะครับผม ทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ทำได้กันหมดเลยนะครับผม มาครับ งั้นเราก็มาเริ่มกับวิธีที่ 1 ก่อนเลยนะครับผม วิธีที่ 1 ครับก็คือ แรงผจญภัยนะ นี่นะ ตรงนี้ครับ ที่กิว ที่กิวครับ แรงผจญภัย แรงผจญภัยก็จะมี Mora ให้เรานะ ดูดีครับ50,000 50,000 50,000ยิ่งแรงดูครับ ก็ได้ทีละ 50,000 40,000 30,000นะ 10,000 บ้าง โอ้โห คือแค่แรงผจญภัยก็ได้ไปเกือบ7 ล้านหนึ่งนะ อาจจะเกินได้ด้วยซ้ำนะครับผม นี่คือวิธีที่ 1 ครับ วิธีที่ 2 ครับผม คือ quest ประจำวัน นี่นะ quest ประจำวันก็จะมี Mora ให้เรานะ เห็นไหม คือแค่ทำ quest ประจำวันก็ได้ Mora มาแล้วนะ ก็ประมาณหมื่นกว่าๆนะ ประมาณนี้นะ ถึงจะไม่เยอะแต่ก็ดีกว่าไม่มีนะ ดีกว่าไม่มีนะ วิธีที่ 3 ครับ จดหมายครับ จดหมายนะ นี่นะ จดหมายเขาก็จะแจกให้เรานะ บางครั้งก็จะมีแบบสอบถามอะไรประมาณนี้เห็นไหมครับ ก็จะได้นะ ทำ quest ทำกิจกรรมในหน้าเว็บไซต์นะ ก็จะมี Mora แจกด้วยนะ ดูครับ ก็มีนะ Mora gem Mora ไม่ใช่ Mora gem นะ แค่ Mora เฉยๆนะครับผม ต่อไปนะครับผม ต่อไปก็คือ แอดบิด ลงอาบิดอันบิด ลงอาบิดเลยนะ คือการที่ลงอาบิดไม่ใช่ได้แค่ Primogem อย่างเดียวนะ เราก็ได้ Mora ด้วยนะ ซึ่งอาบิดมีอยู่ทั้งหมดกี่ชั้น 12 ชั้น 1 ถึง 8 แล้วก็9 ถึง 12 1 ถึง 8 ทำได้แค่ครั้งเดียวนะ คือเราทำครบ 9 ดาวปุ๊บจบ แต่ 9 ถึง 12 มันจะรีทุกๆ 2 อาทิตย์นะทุกๆ 2 สัปดาห์ก็จะรีให้เรานะ มาเรามาดูที่ อาบิดที่ชั้นที่1 ถึง 8 1 ถึง 8 นะครับ เราก็จะได้ Mora รวมๆนะผมรวมเลยครับ1 ถึง 8 จะได้อยู่ที่ 300,000 ครับ 300,000 ถ้วนเลยนะ1 ถึง 8 นะคือถ้าเกิดเรารับครบนะได้อยู่ที่ 300,000 นะครับผม300,000 ตรงนี้นะเห็นไหมครับ 300,000 เลยนะครับผม ต่อไปครับ ชั้นที่เลทุก 2 สัปดาห์ชั้นนี้นะชั้นนี้ เราจะได้รวมๆอยู่ที่ 345,000 โอ้โห เยอะกว่าอันนี้ขนาดอันนี้มี 9 ชั้นนะ 8 ชั้นนี่ ทำไมถึงเยอะกว่าหรอเพราะ1 ถึง 8 มันง่ายอยู่นะ แต่9 ถึง 12 ยากมากต้องมี artifact ที่ดีต้องฟาร์ม artifact ดีนะ artifact เน้นๆเลย ตัว4ดาวผ่านได้ไหมผ่านได้อาวุธ4ดาวผ่านได้แค่มี artifact ที่ดีออฟลองแบบโคตรดียังไงก็ผ่านครับแล้วก็อัพพรสวรรค์ด้วยนะครับผม อย่างลืมนะแล้วต้องมี combo นะแล้วก็ดูแต่ละชั้นด้วยนะครับผมว่าชั้นไหนมีตัวอะไรบ้าง ดูครับเราก็เอาตัวมาประยุกต์นะว่าใช้ตัวไหนดีกว่านะถึงจะชนะ ทางได้นะโอเคครับ นี่คือวิธีที่4นะครับผม ต่อไปดูวิธีที่5นะครับ วิธีที่5นะคือลงดัน ลงดันนะนี่ครับด่านนี้ด่านไหนนะ ด่านนี้เห็นไหมครับ Mora 10,000 10,000 10,000นี่นะด่าน แค่ลงด่านอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ ด่านอื่นๆก็มีเห็นไหมครับ ด่านนี้พรสวรรค์ก็มี ด่าน artifact ก็มีเห็นไหมครับ 2,000 2,000เห็นไหมครับ ได้ทุกด่านเลยนะได้ทุกด่านเลยนะเงินแต่ได้น้อยนะแต่ด่านนี้ผมแนะนำให้ทำนะมันคือการให้เราทดสอบต่างๆละเหยละลาย overload นำไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้าแช่แข็งตกผลึกการกระจายนะ มันก็จะได้อยู่ 10,000 10,000 10,000 รวมอันนี้นะก็มี 30,000 40,000 50,000 60,000 70,000 80,000นะ 80,000นะ แต่ผมทำไปแล้ว1อันก็มีอยู่ที่ 90,000นะโอ้โหเกือบ100,000แล้วนะแค่มาทำอันเนี้ยง่ายมากนะมันง่ายมากเลยนะครับผมอย่าลืมมาทำด้วยนะครับผมวิธีที่5ลงดันนะ ด่านนี้ก็มีนะด่านนี้ก็มีด่านบอสนะครับผมมี Mora นะครับผมโอเคครับ โอเคครับผมก็วิธีที่ 6 นะ วิธีที่ 6 ก็คือการสำรวจนะสำรวจให้กดมาที่รูปสมุดตรงนี้นะข้างๆกระเป๋า กดมาครับ นี่คือการสำรวจนะสำรวจก็จะมีอยู่ทั้งหมด ตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 9 นะ1ถึง9นะครับผมก็ให้เราทำภารกิจแต่ละตอนให้เสร็จนะถ้าเกิดทำตอนที่ 1 เสร็จแล้วมันก็จะปลดล็อกตอนที่ 2 แล้วก็ 3 4 5 เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งการสำรวจนี้ก็จะได้ Mora ด้วยนะครับผม ตั้งแต่ตอนที่ 1 ถึงตอนที่ 8 เอ้ยไม่ใช่ตอนที่ 8 ตอนที่ 9 ครับ ก็จะได้ Mora อยู่ที่ 810,000 โอ้โห แค่ทำภารกิจก็ได้ครับ Mora ฟรีๆไปเลย 810,000 โอ้ เยอะมากนะ เยอะจริงๆ คุ้มดี สุดยอด very good ก็วิธีนี้ก็อย่าลืมไปทำด้วยนะครับผม วิธีที่ 6 นะครับ โอเค โอเคครับ เราก็มาอยู่กับวิธีที่ 7 นะ วิธีที่ 7 ก็คือการลงเลไล เลไลจะมีอยู่ 2 รูปแบบนะ เลไลสมุด EXP กับเลไล Mora เลไล Mora จะเป็นสีทอง สีทองนะ เหลืองๆทองทอง สมุด EXP จะเป็นสีฟ้า ก็ประมาณนี้นะ ก็การลงเลไลก็จะได้ของที่ต่างกันนะ ได้ของต่างกันเลยนะ ต่างกันที่เวอร์โลก เวอร์โลกนะ ยิ่งเราเวอร์โลกเยอะ ระดับโลกเยอะเท่าไหร่ เราก็จะได้ของตอบแทนจากเลไลมากเท่านั้นนะ มันจะมีอยู่ทั้งหมด ระดับโลกตั้งแต่ 0 ถึง 8 นะ เรามาดูที่ 0 ก่อนแล้วกัน 0 จะได้อยู่ที่ 12,000 Mora 1 20,000 2 28,000 3 36,000 เวอร์ 4 44,000 เวอร์ 5 52,000 ตั้งแต่เวอร์ 6 ถึงเวอร์ที่ 8 ได้อยู่ที่ 60,000 60,000 Mora เลยนะ ซึ่ง 1 วันครับ เราจะได้เรซินอยู่ทั้งหมด 160 นะ 160 เราใช้ลงเลไลอยู่ที่ 20 สรุปก็คือ 160 เราจะลงเลไลได้ทั้งหมด 8 ครั้งนะ 8 ครั้งนี้ ผมจะคิดจำนวนที่สูงที่สุดก็คือตั้งแต่ที่เวอร์ 6 ถึง 8 เวอร์ 6 ถึง 8 ได้ที่ 60,000 8 คูณ 60,000 ก็จะได้อยู่ที่ 480,000 โอ้โห 1 วันก็ได้แล้ว 480,000 แค่ลง เลไลก็ได้เยอะขนาดนี้แล้วหรอ โอ้โห มันเยอะมากนะ คือ 480,000 เอาทำอะไรได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่ ก็นี่คือวิธีที่7นะ คือการลงเลไลที่แบบคุ้มค่า แล้วก็ไม่เสียเวลามาก มาก ไม่เสียเวลามากนะ ถึงจะเสียเวลานิดหน่อยครึ่งชั่วโมงก็ว่าไปนะครับผม นี่คือวิธีที่7 เราไปดูวิธีต่อไปเลยนะครับผม ครับ เรามาดูที่วิธีที่ 8 วิธีที่ 8 ก็คือ ร้านค้า กดมานี้นะ ร้านค้า ร้านค้า เรามาดูที่ ร้านค้าแพ็กเกจวิธีที่ 8 ร้านค้าแพ็กเกจนะ ก็คือ แพ็คเริ่มต้น ไม่ใช่ แพ็คไอเทมทางไกล แพ็คนี้ใช้อยู่ที่ เราต้องเติม 980 980 อยู่ในราคาที่ 450 450 เราก็จะได้ 50,000 Mora ซึ่งวิธีที่ 8 นี้ผมไม่แนะนำ มันไม่คุ้ม ถึงจะมีสมุด EP มีที่อัพอาวุธ มีเลซิ่น1อัน แล้วก็มี Mora ผมไม่แนะนำ ราคามันตั้ง 450 ผมไม่แนะนำ เดี๋ยวผมจะบอกครับว่าถ้าเกิดจะเติม 450 นี้ เติมอะไรให้คุ้มกว่า ที่จะได้ Mora เยอะ เดี๋ยวจะมีวิธีที่ 10ต่อไปครับ วิธีที่ 9 ร้านค้าไพมอน ร้านค้าไพมอน นี่นะครับ ร้านค้าไพมอน คือเห็นไหม จะมี Mora ให้แลก แต่ผมไม่แนะนำให้แลกอันนี้ ผมแนะนำให้แลกอันนี้ครับ อันนี้ ซึ่งอันนี้ใช้แค่ 10 แต่อันนี้ใช้ 20 ทำไมมันต่างกันครับ ที่ใช้ 10 มันแลกได้ครั้งละ 30 ครั้ง คือ มันจะเป็น 20 วัน 20 กว่าวันนี่แหละ แลกได้อยู่ 20 ครั้ง ซึ่งเราแลกปุ๊บ เราก็ต้องรอให้มันรีกลับมานะ 20 ครั้ง ไม่ใช่20 ขออภัยครับ 30 ครั้ง 30 ครั้ง เราแลกได้อยู่ที่ 300,000 คือ 1 ครั้งได้ 10,000 10 ครั้งได้ 100,000 30 ครั้งได้ 300,000 ใช้อันนี้ 300 เองครับ คุ้มมาก คืออันนี้หาได้จากไหนครับ อันนี้หาจะได้ เวลาเราสุ่มตัวละคร เวลาเราสุ่มเดี๋ยวผมเวลาเราสุ่มนะเราก็จะได้นี้เศษ เรียกง่ายๆคือเศษเกลือนะเศษเกลือนะเราสุ่มตู้ไหนก็ได้มันก็จะได้มาเองนะครับผมนี่คือวิธีที่9นะครับผม เอาเศษเกลือไปแลก Mora ได้ที่ 300,000 นะครับผม คุ้มคุ้มคูคูไปเลย วิธีที่10 Battle Pass ที่ผมไม่แนะนำเติมวิธีที่8ผมแนะนำให้เติมวิธีที่9ถ้าจะเติม8ให้มาเติม9ถ้าจะเติม8เติม10ดีกว่า วิธีที่8เราเสียตั้ง450ได้แค่ 50,000 แต่วิธีที่10แพ็คเติมแค่อันนี้พอแพ็คต่ำสุดนี่นะ อยู่ราคาที่ ประมาณ300มั้งประมาณ300นี่แหละผมจำราคาไม่ได้ว่าราคามันเท่าไหร่นะประมาณอยู่ที่300นี่แหละขออภัยนะหรือ280ผมจำไม่ค่อยได้นะแป๊บนึงผมขอเช็คดีกว่าโอเคครับซึ่งแพ็ค BP อัศวินนี้ มาแล้วครับผมโอเคครับซึ่งแพ็ค BP อัศวินนี้นะผมเติมแค่แพ็ค BP อัศวินทำไมถึงเติมแพ็คนี้เพราะมันคุ้มมันถูกนะ คือ เราไม่จำเป็นต้องมาเติมแพ็คใหญ่เลย คือแพ็คใหญ่มันจะบวกเลเวล BP 10 เลเวลผมไม่แนะนำคืออันนี้คือแค่เราทำภารกิจเนี่ย ทำภารกิจทุกวันทุกวันทุกอาทิตย์ทำทุกวันทุกอาทิตย์นี่นะ แล้วก็ทำอันนี้ ทำทุกครั้งนะเราก็จะได้50แบบ ประมาณ3อาทิตย์ก็ได้มา3อาทิตย์4อาทิตย์นี่แหละนะคือมันได้เร็วมากนะซึ่งขอก็แจกให้เราเกินเลยนะแจกเกินมากนะ โอเคครับซึ่งแพ็คนี้ราคาอยู่ที่ผมเติมผ่าน True Money Wallet ซึ่งรวมภาษีอยู่ราคาที่309 บาทกับอีก47 สตางค์โอ้โห คูคุ้มไปเลย ได้ของรางวัลเยอะแยะ สมุด อัปเกรดอาวุธ Mora ที่สุ่ม แล้วก็ อาวุธ BP อาวุธ BP แนะนำสำหรับคนที่ไม่มีอาวุธ5ดาวอาวุธ BP เป็นตัวช่วยอีกหนึ่งทางเลือกนะเป็นอาวุธที่ดี มากทุกอันเลยทุกอันเลย ดาบเล็กดาบใหญ่เวทธนูหอกดีทุกอย่างนะดีทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วแต่ว่าตัวละครเราใช้ตัวไหน กลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่า BP นี้เราได้ Mora Gem ตั้งแต่1ถึง50ได้เท่าไหร่ เราได้อยู่ที่ 2,368,000 โอ้ 200 300 บาทได้2,300,000 ต่างกับอันนี้เยอะ อันนี้ 450 ได้ 50,000 แต่เมื่อกี้ 300 บาท ได้ 2 ล้าน แถมได้สมุด ได้อาวุธ ได้ไพมอนเจมอีก ได้ที่สุ่มอีก ได้เยอะแยะคุ้มค่าคุ้มราคา คือ BP คือ จัดจัดจัดเลย ต้องจัดนะ มันคุ้มคุ้มคุ้มแบบคุ้มที่เหี้ยมันคุ้มมาก คุ้มคุ้มสุดๆนะ ใครที่ไม่มีทางเลือก แนะนำให้เติมนี้ดีกว่า คุ้มมากนะ คุ้มจริงๆนะครับผม ต่อไปครับ ต่อไปครับผม วิธีสุดท้ายคือวิธีที่ 11 วิธีที่ 11 คือ กิจกรรม คือ แต่ละแพท ก็จะมีกิจกรรมมา ซึ่งกิจกรรมเหล่านั้นก็แจกเหล่าไพมอนเจม Mora สมุดแจกของต่างๆ ซึ่งเราก็จะได้ Mora ผมจำไม่ได้ครับ Mora ได้เท่าไหร่ แต่ผม ประมาณว่าเกินแสนแน่นอน เกินแสนแน่นอนครับผม โอเคครับผม ก็สำหรับ 11 วิธีนี้สำหรับคนที่ไม่รู้นี่ผมว่า ดีเลยครับ แนะนำให้ดูนะ ผู้เล่นใหม่ควรดู เพราะว่ามันคือวิธีหา Mora ในเกมนะครับผม ในณ ตอนนี้นะ ณ ปัจจุบันนะ โอเคครับผม ในอนาคตอาจจะมีวิธีการหา Mora เพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าหากข้อมูลอะไรผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ถ้าหากดูแล้วชอบใจก็เริ่มกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเฟซกันนักชาม